เสือดำตอนที่สอง จากนวนิยายชุด เสือดำโดยป.อินทรปาลิต ร่างอันดำตะคุ่มของขุนโจรวิ่งปราดไปยังม้าสีหมอกเขาแก้บังเหียนออกเหยียบกรอนก้าวขึ้นไปนั่งบนหลังมันปลดสเตนออกจากบ่ายกขึ้นเล็งศูนย์หมายไปยังพรรคพวกของเสือมิ่งที่กำลังช่วยกันดับไฟแล้วสเตนของขุนโจรก็คำรามขึ้นอย่างสนั่นหวั่นไหวถูกบริวารของเสือมิ่งล้มตายเกลื่อนกลาดบ้างก็ทิ้งถังน้ำวิ่งหนีเอาตัวรอด ท้องฟ้าแดงฉานด้วยแสงเพลิงบางกระเจ้าถูกล้างราบด้วยน้ำมือของเสือดำ เขาควบขับสีหมอกลัดออกนอกทุ่งมุ่งตรงไปทางทิศตะวันตกเพื่อกลับคืนถิ่นสำนักของเขา ตำรวจกองปราบพิเศษที่ส่งไปจากพระนครมุ่งมาสู่สุพรรณบุรีมีจำนวนมากมายไม่ต่ำกว่า200คนพร้อมด้วยอาวุธปืนอันทันสมัยได้สมทบกำลังกับกองตำรวจภูธรจังหวัดนี้กระจัดกระจายกันออกทำการกวาดล้างพวกโจรทั้งหลายซึ่งมีอยู่หลายก๊กหลายเหล่าจนกระทั่งกล่าวได้ว่า สุพรรณบุรีเป็นแดนไอ้เสือ อย่างไรก็ตามการเคลื่อนไหวของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นั้นถึงแม้ว่าจะกระทำกันเป็นความลับพวกโจรก็สามารถสืบทราบได้ล่วงหน้าทุกระยะไปบรรดาขุนโจรเห็นมหาภัยมาถึงตนก็รีบอพยพบริวารหลบหนีเข้าป่าทึบซึ่งเต็มไปด้วยความทุรกันดารยากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะติดตามปราบปรามได้ อันหนึ่งพวกโจรก็ชำนิชำนาญภูมิประเทศเป็นอย่างดี กองโจรของเสือดำตั้งค่ายอยู่ในถ้ำของภูเขาลูกหนึ่งในป่าทิศตะวันตกของสุพรรณบุรี เสือดำต้องปิดฉากการปล้นชั่วคราวขณะรวบรวมกำลังพลและอาวุธไว้พร้อมสรรพ ท่ามกลางป่าดงพงไพรแวดล้อมด้วยป่าไผ่และไม้เบญจพรรณและท่ามกลางขุนเขาอันสลับซับซ้อนอันเป็นธรรมชาติที่งดงามเหลือที่จะพรรณนามีธารน้ำใสไหลเย็นและลำห้วย ที่นี่คือรังของเสือดำขุนโจรในวัยหนุ่มฉกรรจ์ผู้มีหัวใจแข็งแกร่งเหมือนเหล็กกล้าและกำลังเคลื่อนชื่อลือไปทั่วสุพรรณบุรี เย็นวันนั้นขณะที่เสือดำพักผ่อนอยู่ในถ้ำที่พักของเขายามคอยเหตุคนหนึ่งก็กระหืดกระหอบเข้ามาในถ้ำและรายงานให้เขาทราบว่ามีเสียงฝีเท้าม้าหลายตัวควบขับมาแต่ไกลและใกล้เข้ามาทุกที เสือดำคว้าสเตนลุกขึ้นวิ่งออกมานอกถ้ำที่พักตะแคงหูฟังเสียงฝีเท้าม้าซึ่งได้ยินถนัดบริวารของเขายืนเรียงรายอยู่ตามหน้าถ้ำต่างๆทุกคนถืออาวุธปืนยิงเร็วเตรียมพร้อม ตำรวจกำลังครับพี่ดำสมุนโจรคนหนึ่งพูดกับเขาอย่างนอบน้อมขุนโจรสั่นศีรษะ เขาว่าคงไม่ใช่ตำรวจอาจจะเป็นเสือย้อยเสือขำหรือว่าเสือมเหสวนพาพรรคพวกมาเยี่ยมเราก็ได้แต่ว่าเราไม่ควรประมาท แล้วเสือดำก็หันมาทางบริวารของเขาร้องตะโกนสั่งให้เข้าที่กำบัง ขุนโจรต่างแยกย้ายกันนั่งแฝงตัวอยู่ตามโคนต้นไม้และก้อนหินประทับปืนยิงเร็วเตรียมที่จะกระดิกนิ้วเหนี่ยวไกปล่อยกระสุนออกจากลำกล้อง ม้าหมู่หนึ่งประมาณ10ตัวปรากฏตัวขึ้นแล้วผู้ที่นั่งหลังม้าล้วนแต่เป็นชายฉกรรจ์ทั้งสิ้นแต่งเครื่องแบบเดียวกันมีปืนและดาบสะพายอยู่บนบ่าและผู้ที่ขี่ม้านำหน้าเป็นชายร่างใหญ่ท่าทางสง่าผ่าเผย เสือดำเก็บสเตนคล้องไหล่ไว้ตามเดิมเขายิ้มกับลูกน้องคนสนิทของเขาแล้วกล่าวว่า ไอ้น้องชายมเหสวนเพื่อนเกลอมาเยี่ยมข้าเอ็งช่วยรับเลี้ยงดูเขาหน่อยเถอะวะต้องรับรองเขากับลูกน้องของเขาให้เต็มที่อย่าให้มีอะไรขาดตกบกพร่องได้เขาจะนึกติเตียนเราในภายหลัง ขุนโจรโบกมือเรียกบริวารทุกคนลงมาที่เชิงเขาเพื่อคอยต้อนรับเสือมเหสวนขุนโจรผู้ชื่อว่าโหดร้ายที่สุดเป็นที่ครั่นคร้ามแก่ชาวสุพรรณบุรีโดยทั่วไป กลุ่มม้าของเสือมเหสวนควบขับตรงเข้ามาฝีเท้าม้าได้ลดลงตามลำดับ ในที่สุดม้าทุกตัวก็ถูกบังคับให้หยุดนิ่งหน้ากระท่อมหลังหนึ่งอันเป็นที่พักของพวกคนยามของเสือดำ ชายหนุ่มเจ้าของใบหน้าสี่เหลี่ยมมีหนวดเล็กเคราเล็กน้อยเพ่นแผลวลงจากม้าคู่ขาของเขา เขาคือเสือมเหสวนนั่นเอง จอมโจรถอดหมวกปีกใหญ่ออกมาชูขึ้นเหนือแขนและยิ้มให้เสือดำที่กำลังเดินเข้ามา สวัสดีไอ้เพื่อนยาก เสือดำทักเพื่อนเสือร่วมจังหวัดเดียวกับเขายื่นมือขวาให้เสือมเหสวนจับ สวัสดีเสือดำวันนี้กันคิดถึงแกมากและก็อยากจะมาดื่มเหล้ากับแกกันก็เลยชวนบริวารของกันเดินทางมาเยี่ยมแก เสือดำยิ้มให้เพื่อนของเขาขอบใจมเหสวนกันจะเลี้ยงดูปูเสือต้อนรับแกกับบริวารของแกให้เต็มที่เลยทีเดียว พูดจบเสือดำก็ผละจากเสือมเหสวนเดินเข้าไปทักทายสมุนของเพื่อนโดยทั่วหน้า เขาพาเสือมเหสวนเข้าไปในถ้ำของเขาและสั่งให้ลูกน้องของเขาจัดสุราอาหารมาเลี้ยงดูพรรคพวกของเสือมเหสวนสมุนโจรทั้งสองฝ่ายต่างสนทนาปราศัยกันเป็นอย่างดี เสือดำพาเพื่อนเข้ามาในถ้ำที่อยู่โดยเฉพาะของเขามันเป็นถ้ำเล็กๆมีความลึกจากปากถ้ำเข้ามาประมาณ10 เมตรเท่านั้นเองภายในถ้ำมีเครื่องใช้สอยครบครันและมีแคร่ไม้ไผ่สำหรับนั่งเล่น ทั้งสองทรุดตัวนั่งบนแคร่ไม้ไผ่นี้และต่างฝ่ายต่างซักถามทุกสุขซึ่งกันและกันอย่างสนิทสนมเหล้าและกับแกล้มถูกยกทยอยเข้ามาตามลำดับ กันไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยว่าเพื่อนจะมาเยี่ยมถ้ารู้ล่วงหน้าก็คงจะมีหมูป่าหรือว่าอีเก้งไว้ต้อนรับเพื่อนนี่คงมีแต่เสบียงกลางและก็ปลาสดนิดหน่อยเท่านั้นแหละบกพร่องไปบ้างอภัยนะมเหสวน ขุนโจรเสือมเหสวนยิ้มเล็กน้อย เท่านี้ก็ดีแล้วเรากันเองไม่ใช่คนอื่นเท่าที่กันมาหาแกในวันนี้นอกจากจะมาเยี่ยมแล้วยังมีเรื่องสำคัญที่จะมาพูดขอร้องด้วย เสือดำจัดแจงรินเหล้าใส่ถ้วยและส่งให้เพื่อนถ้วยหนึ่ง บอกกันมาเธอมเหสวนกันยินดีรับใช้และก็ยินดีช่วยเหลือแกเสมอเคยคิดอยู่ทุกวันทุกคืนว่ากันจะต้องหาโอกาสตอบแทนบุญคุณของแกที่แกได้ช่วยชีวิตกันไว้เมื่อปีกลายขณะที่กันกำลังถูกไอ้สอนลอบยิงและแกได้ยิงไอ้สอนตายซะก่อนเพื่อนรักบุญคุณอันใหญ่หลวงของแกในครั้งนั้นกันจะลืมเสียไม่ได้เลยมเหสวนหัวเราะเสียงกังวานต่างคนต่างยกเหล้าขึ้นดื่ม ดำไอ้เพื่อนเกลอมเหสวนพูดเสียงหนักๆเรื่องที่กันจะพูดกับแกเนี่ยขอให้แกอย่าคิดว่ากันลบเหลี่ยมหรือว่าเจตนาลูบคมแกเลยนะเพื่อนกันเกรงใจแกมากไม่อยากจะพูดก็ต้องพูดเพราะไอ้ฝ้ายเขาใช้กันมาเจรจา เสือดำแสดงทีท่าแปลกใจไม่น้อย พูดมาเถอะมเหสวนมีอะไรก็เล่าให้กันรู้ มเหสวนแขนขวาของเสือฝ้ายถอนให้ใจเบาๆ เอาฝ้ายเขาให้กันมาเจรจากับแกเพื่อนรักแกกำลังสร้างชื่อเสียงและก็อิทธิพลของแกให้ใหญ่ยิ่งและก็บัดนี้ราษฎรส่วนมากเขาเรียกแกว่าเจ้าพ่อสุพรรณบุรี แล้วความเก่งกาจของแกทำให้ผู้คนคลายความเคารพนับถือในตัวอาฝ้ายมากเพราะฉะนั้นในฐานะที่อาฝ้ายเป็นโจรมาแต่ก่อนมีชื่อเสียงโด่งดังทั่วสุพรรณบุรีอาฝ้ายจึงจำต้องรักษาชื่อเสียงของเขาคือให้กันมาขอร้องแกขอให้แกพาบริวารของแกอพยพออกไปเสียจากสุพรรณบุรีโดยเร็ว ใบหน้าของเสือดำเคร่งขรึมแววตาแข็งกร้าวแสดงความไม่พอใจเขาเกือบจะพูดถ้อยคำบริภาษเสือฝ้ายแต่ยังเกรงใจมเหสวนเพื่อนเกลอของเขา กันมีอิทธิพลจนทำให้อาฝ้ายหวั่นเกรงขนาดนั้นเชียวเหรอมเหสวนยกเหล้าขึ้นจิบนิดหนึ่ง ถูกละหลังจากแกได้สังหารเสือมิ่งและก็เผาบ้านบางกระเจ้าราบไปหมดประชาชนก็หวั่นเกรงในความเก่งกาจของแกมากอาฝ้ายเปรียบเสมือนเจ้าพ่อแห่งสุพรรณบุรีจึงจำเป็นจะต้องรักษาความเป็นเสือไว้ไม่ยอมให้ขุนโจรคนใดใหญ่ยิ่งเกินหน้าเขาได้ ขุนโจรผู้มีผิวขาวตรงกันข้ามกับชื่อของเขาหัวเราะในลำคอ สุพรรณบุรีนะก็เหมือนกับทะเลหลวงและพวกเราพวกโจรทั้งหลายก็เหมือนกับชาวประมง เสือดำพูดอย่างคมคายท้องทะเลน่ะใครจะประกาศตนเป็นเจ้าของมันสมควรเหรอเพื่อนอาไฟหรือกันหรือว่าเสืออื่นๆย่อมมีสิทธิ์ที่จะจับปลาในท้องทะเลด้วยความสามารถของตนเองการเปรียบให้ฟังแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าการลบหลู่ดูหมิ่นอาฝ้ายผู้เป็นโจรอาวุโสการอพยพไปจากสุพรรณบุรีจะเป็นไปได้ก็ด้วยความสมัครใจของกันเองเพื่อนเราคิดดูสิว่ากันก็เป็นโจรที่ใหญ่ยิ่งคนหนึ่ง เสือมเหสวนซ่อนความไม่พอใจไว้ในหน้า แต่อาฝ้ายขอร้องไม่ได้บังคับแก เสือดำนิ่งอึ้งไปสักครู่ถ้าอย่างนั้นแกช่วยไปบอกอาฝ้ายเถอะว่ากันเสียใจที่ไม่สามารถจะปฏิบัติตามคำขอร้องของอาฝ้ายได้ มเหสวนวางถ้วยเหล้าลงทันทีจ้องมองดูหน้าเพื่อนเกลอของเขา มันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่โตเสือดำอาคงถือว่าแกหมดความเคารพและก็เกรงใจอา เสือดำพูดโพล่งขึ้นแต่กันไม่ได้เป็นลูกน้องของอาฝ้ายนี่และกันก็เป็นนายโจรคนหนึ่งที่ไม่เคยยอมอ่อนข้อกับใคร เสือดำมเหสวนร้องขึ้นดังๆหมายความว่าแกพร้อมที่จะลูบคมอาฝ้ายอย่างนั้นเหรอแกถึงพูดแบบนี้ ขุนโจรหัวเราะด้วยอารมณ์ยิ้ม แกเข้าใจเอาเองกันบอกแกแล้วไงว่ากันนับถือในความมีอายุของอาฝ้ายแต่กันยอมทำตามอาฝ้ายไม่ได้กันกับพรรคพวกจะอยู่ที่สุพรรณบุรีต่อไปและกันจะลงมือปล้นอย่างฉกาจฉกรรจ์เมื่อกำลังกองปราบพิเศษถอนกลับกรุงเทพหมดแล้ว ก็ตามใจ มเหสวนกล่าวด้วยความไม่พอใจถ้ากันกลับไปบอกอาอาอาจจะใช้กำลังจัดการกับแกก็ได้ คราวนี้เสือดำไม่เยือกเย็นได้ต่อไปแล้ว กันพร้อมเสมอที่จะรับมืออาฝ้ายถ้าหากว่าอาฝ้ายบุกกันก่อนกันก็จำเป็นจะต้องหักโค่นอาฝ้ายให้ย่อยยับกันไปข้างหนึ่งละ เสือมเหสวนผลุนผลันลุกขึ้นยืน กันลาละเพื่อน อารมณ์ของกันไม่สู้จะดีแล้วถ้ากันขืนอยู่ที่นี่บางทีมิตรภาพของเรามันก็อาจจะขาดจากกันก็ได้ เสือดำลุกขึ้นยืนยื่นมือให้เสือมเหสวนจับอย่าโกรธกันเลยเพื่อนแกก็เป็นนายโจรที่ขึ้นชื่อคนหนึ่งลองเอาใจแกมาใส่ใจกันบ้างสิแล้วแกจะเห็นว่าที่กันปฏิเสธคำขอร้องของอาฝ้ายก็เพราะการรักษาเกียรติของกันเท่านั้นไม่ใช่จะลบหลู่ดูหมิ่นอาฝ้ายหรอก เสือมเหสวนพยักหน้าสายตามองดูที่เสือดำนั้นเต็มไปด้วยความไม่พอใจลาก่อนดำเราคงจะพบกันอีกในเร็ววันนี้บางทีอาฝ้ายคงจะใช้ให้กันมาหาแก กันก็ยินดีต้อนรับแกเสมอมเหสวน สองฝ่ายต่างยิ้มให้แก่กันเกลียวสัมพันธ์ของมิตรภาพได้สิ้นสุดลงแล้วเสือมเหสวนพาตัวออกไปจากถ้ำ อีกสักครู่หนึ่งสมุนแขนขวาของเจ้าพ่อสุพรรณบุรีก็นำบริวารของเขาควบขับม้าไปจากที่นั่น เสือดำยืนมองดูจนลับตาใบหน้าของขุนโจรเคร่งขรึมเขาพอจะวาดภาพเหตุการณ์ในอนาคตได้ถูกต้องแน่นอนละเสือฝ้ายผู้ยิ่งใหญ่คงจะใช้ให้เสือมเหสวนยกพลมาปะทะกับเขาเพื่อผลแตกหัก ความจริงเสือฝ้ายไม่มีเจตนาที่จะขับไล่เสือดำกับบริวารออกไปจากดินแดนสุพรรณบุรีเลยแต่เสือมเหสวนนี่แหละเป็นผู้ที่หวั่นเกรงอิทธิพลของเสือดำซึ่งกำลังมีชื่อกระฉ่อนยิ่งกว่าตนในเวลานี้เสือมเหสวนพยายามใช้วาทศิลป์ของตนพูดให้เสือฝ้ายเข้าใจผิดคิดว่าเสือดำหวังจะครอบครองแผ่นดินสุพรรณบุรีและคิดกวาดล้างพวกโจรทุกคณะเพื่อความเป็นเจ้าเป็นใหญ่ เสือฝ้ายจึงใช้ให้เสือมเหสวนมาเจรจากับเสือดำศึกใหญ่ระหว่างเสือต่อเสืออาจจะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ เมฆหมอกแห่งความตึงเครียดระหว่างเสือดำกับเสือมเหสวนได้เกิดขึ้นแล้ว มีเสียงลือกันไปทั่วสุพรรณบุรีว่าพยัคฆ์ร้ายทั้งสองจะปะทะกันในวันสองวันนี้ บรรดาเจ้าหน้าที่ฝ่ายปราบปรามต่างภาวนาขอให้ข่าวลือนี้เป็นความจริงเพราะถ้าหากว่าสองเสือเกิดปะทะกันขึ้นก็คงจะสูญเสียรีพลและอาวุธไปฝ่ายละไม่ใช่น้อย เป็นการตัดกำลังของสองเสือให้ลดน้อยลง และ ตอนสายของวันหนึ่ง เสือมเหสวนได้ใช้สมุนสองคนเดินทางมาหาเสือดำที่รังของเขานำจดหมายยื่นคำขาดมอบให้เสือดำมีความว่าเพื่อเห็นแก่เสือฝ้ายขอให้เสือดำกับบริวารจงล่าถอยออกไปจากดินแดนสุพรรณบุรีภายใน 24 ชั่วโมงนี้ เสือดำได้บอกกับคนของเสือมเหสวนว่ากองโจรของเสือดำจะไม่ยอมถอยแม้แต่คืบเดียว ขุนโจรเรียกประชุมบริวารของเขาที่หน้าค่าย เราอาจจะต้องปะทะกับเสือมเหสวนหรือเสือฝ้ายอย่างดุเดือดก่อนค่ำวันนี้ ถ้าหากเสือมเหสวนจะใช้กำลังขับไล่ข้ามันก็เป็นปัญหาสำคัญยิ่งที่ข้าอาจจะล่าถอยด้วยความซื่อสัตย์กตัญญูสำหรับเสือมเหสวนเขาเคยมีบุญคุณต่อข้าเคยช่วยชีวิตข้าให้รอดพ้นจากความตายฉะนั้นหากการปะทะเกิดขึ้นข้าขอร้องพวกเจ้าทุกคนจงอย่าทำร้ายเสือมเหสวนเป็นอันขาดข้าเป็นโจรข้าจะต้องมีศีลมีสัตย์รู้จักกตัญญูต่อผู้ที่เคยมีบุญคุณต่อข้ายังไงก็ตามสำหรับลูกน้องของเสือมเหสวนแล้วข้าจะไม่ขอให้พวกเจ้าไว้ชีวิตของมันเลย ครั้นแล้วขุนโจรก็เริ่มวางแผนการตั้งรับเสือมเหสวนหรือเสือฝ้ายเป็นการด่วนปืนกลอากาศขนาด8 มม.ถูกนำออกมาเพื่อต่อต้านไพร่พลของฝ่ายศัตรูที่จะล่วงล้ำเข้ามาพรรคพวกของเสือดำทุกคนต่างคลึกครื้นรื่นเริงไปตามกันและช่วยกันสร้างที่มั่นรังปืนต่างๆโดยรอบถ้ำที่พัก 16 นาฬิกาเศษ ขณะที่เสือดำออกตรวจตราที่มั่นของเขายามคอยเหตุของเสือดำก็กระหืดกระหอบมารายงานให้ทราบว่าเสือมเหสวนกับบริวารประมาณ50คนได้เดินทางด้วยเท้ามุ่งตรงมายังค่ายแล้วและแบ่งกำลังออกเป็นสองพวก เสือดำปลดสเตนออกจากบ่าสั่งสมุนของเขาพร้อมทันทีทุกคนต่างเข้าประจำปืนซึ่งตั้งยิงอยู่ในที่กำบังอันมิดชิด เวลาผ่านพ้นไปอย่างล่าช้าประมาณ 16:30 น.กองระวังหน้าของเสือมเหสวน4คนก็ล่วงล้ำเข้ามายังบริเวณค่ายเสือดำทุกคนมีคาบายเป็นอาวุธคู่มือ เสือดำยิ้มให้บริวารของเขาคนหนึ่งและพูดขึ้นเบาๆข้าไม่ได้ยิงสเตนมาหลายวันละระยะแค่นี้เองลองทายสิว่าไอ้4คนนั่นจะเป็นเหยื่อกระสุนข้าหรือไม่ สมุนของเขาหัวเราะเบาๆ ผมว่าอย่างน้อย2 ศพครับนาย เสือดำยกสเตนขึ้นประทับเล็งศูนย์หมายไปยังกองระวังหน้าของเสือมเหสวนครั้นแล้วเสียงสเตนก็แผดคำรามขึ้นลั่นป่าสมุนของเสือมเหสวน2คนต้องกระสุนเปิดล้มกลิ้งสิ้นใจตายอีก2คนกระโดดเข้าไปในซุ้มไม้อันหนาทึบยกคาบายขึ้นประทับยิงโต้ตอบอย่างดุเดือดทันใดนั้นรังปืนของเสือดำทุกๆจุดก็ส่งกระสุนออกไปยังผลให้ฝ่ายศัตรูหยุดยิงทันที ก็คงจะต้องติดตามตอนต่อไป ในตอนที่ชื่อว่าเสือล้างบาง จากบทประพันธ์ของปออินทรปาลิต สำหรับวันนี้โชคดีจงเป็นของท่านผู้ติดตามทุกท่านสวัสดีครับ